ใช้ AI ทำช่องเพลง แล้วโดนปิดสร้างรายได้ ทำเพลงจาก AI ทำยังไงถึงเปิดสร้างรายได้ผ่านครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนนะว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ มาจากความรู้แล้วก็ประสบการณ์ จากที่ผมเนี่ยได้คุยกับพี่น้องท่านอื่นๆนะ พี่น้องท่านไหนเห็นแตกต่างอย่างไรก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ นะครับนะมีอยู่วันหนึ่งนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ จากช่องที่ชื่อว่าสัมผัสแห่งความหวัง นะเขาก็เข้ามาคุยปรึกษากับผมในไลน์ นะเขาบอกว่าเนี่ยช่องของเขานะครับก็คือ ทำเกี่ยวกับเรื่องของเพลง นะโดยใช้ AI ในการทำนั่นเอง นะเสร็จแล้วนะครับก็เจอปัญหาก็คือว่า YouTube แจ้งบอกว่าเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านจากข้อหาเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่นั่นเอง นะครับผมซึ่ง สิ่งที่นะครับพี่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือว่าขั้นตอนการทำเพลงของเขานะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่เนี่ยใช้เจ้าตัว ChatGPT ในการเขียนเนื้อเพลงขึ้นมานะเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อได้เนื้อเพลงแล้ว เราก็โยนเนื้อเพลงทั้งหมดนั่นแหละใส่ลงไปใน Suno ซึ่งเป็นแอปแต่งเพลงยอดฮิตที่สุดตอนนี้นะครับเพราะว่าแต่งเพลงออกมาได้ดีมากๆเลย นะก็คือแต่งเพลงด้วย Suno ซึ่งก็เป็น AI เหมือนกันนะ เสร็จแล้วนะครับผมท่านนี้เนี่ยก็ได้ใช้เจ้าตัว AI อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า PicLumen นะในการทำภาพประกอบในคลิปนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ใช้ Canva ในการทำหน้าปกคลิป แล้วก็เอาคลิปนั้นนั่นแหละครับ อัปโหลดขึ้นไปยัง YouTube นะนี่คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับผมในการทำซึ่งตรงนี้นะครับผมต้องขอบอกพี่น้องก่อนนิดหนึ่งนะ เพราะว่าในส่วนของ Suno เนี่ยที่เป็น AI ในการแต่งเพลง ตอนนี้พี่น้องใช้กันเยอะมากๆ แต่พี่น้องเนี่ยอาจจะลืมอ่านตรงนี้นะ คือ คำว่า Basic Plan ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเราใช้งานฟรีใน Suno นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็ได้วันหนึ่งประมาณสัก 50 เครดิต หรือประมาณสัก 10 เพลงต่อวันเป็นเพลงฟรีนะ แต่ในรายละเอียดของเขานะครับ เขาเขียนข้อหนึ่งชัดเจนเลยนะว่า การที่เราเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินเขา นะเราเนี่ยจะต้องใช้เป็นแบบ non commercial terms อันนี้ถ้าแปลเป็นไทยก็คือว่าห้ามไปใช้ในเชิงธุรกิจ หรือใช้ในการหารายได้นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านไหนเนี่ยใช้ Suno ในการแต่งเพลง แล้วไม่ได้จ่ายเงินเขาในส่วนของแพ็กเกจต่างๆ แบบนี้เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่า Suno แจ้งไว้แล้วนะแต่ว่าพี่ช่องนี้นะครับผมไม่ใช่แบบนั้น คือพี่เขาเนี่ย ได้จ่ายเงิน เป็นฟังก์ชัน Pro Plan เลย นะครับก็คือยอมเสียเงินนั่นแหละว่าเดือนละกี่บาทเท่าไหร่อย่างไรนะครับซึ่งเขาก็เขียนไว้แล้วนะครับว่าสามารถ general commercial terms ก็คือสามารถเอาไปใช้ในการหารายได้ได้ แต่ทำไม YouTube ถึงยังปิดสร้างรายได้ให้กับเขานั่นเอง ว่าเป็นเพราะอะไรเหรอเนี่ยนะครับซึ่งผมก็ได้เข้าไปดูแล้วนะว่าเอ๊ะมันเกิดจากเหตุผลอะไรนะครับสิ่งที่พี่เขาทำนะก็คือใช้เจ้า Suno นั่นแหละแต่งเพลงออกมานะครับแล้วก็รวมเป็นเพลงฮิตแบบนี้เช่น พี่เขาก็จะแต่งเพลงมาอย่างเช่นชุดนี้นะครับมีทั้งหมด10เพลง ก็แต่งเป็นเพลงลูกทุ่งแนวอกหักทั้งหมด10เพลงแล้วก็เอามารวมกันเป็นคลิปเดียวแบบที่ หลายๆค่ายเพลงเขาทำกันก็คือเอาเพลงแบบว่าสไตล์ไหนมารวมกันยำรวมกันเป็นคลิปเดียวซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมสิ่งที่ตามมาก็คือช่องนี้โดนปิดสร้างรายได้ นะแบบนี้นะครับผมเราจะแก้ไขอย่างไรดี อันนี้น่าคิดนะครับผมนะอย่างที่บอกนะครับพี่น้องก็คือ คลิปนี้มาจากสิ่งที่ผมเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษามาถ้าพี่น้องไม่เชื่ออย่างไรไม่เป็นไรนะมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับสิ่งที่ผมคิดนะครับก็คือมาจากการที่ YouTube นั่นแหละ นะครับเขาเป็นคนบอกเองนะว่าในยุคนี้เนี่ย คือต่อให้คุณทำคลิปเองเนี่ย แล้วก็ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะก็คือใช้ไม่ได้ใช้วิดีโอภาพเพลงจากของคนอื่น ต่อให้คุณไม่ผิดลิขสิทธิ์ต่อให้คุณไม่ผิดกฎชุมชนก็คือเนื้อหาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการพนันไม่ได้เกี่ยวกับการโป๊เปลือยไม่ได้เกี่ยวกับการหลอกลวง แต่มีอีกข้อหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยที่ YouTube เขียนบอกเอาไว้นะครับก็คือ เนื้อหาของเราจะต้องสร้างคุณค่าใหม่ด้วย ถ้าแปลเป็นไทยแบบง่ายๆก็คือว่าคนดูได้ประโยชน์อะไรเพิ่มเติมจากคลิปของเราบ้าง นะส่วนตรงนี้เนี่ยครับผมฟังดูแล้วเนี่ยพี่น้องก็อาจจะงงๆนะว่าเอ๊ะ มันเป็นยังไงเหรอไอ้เจ้าตัวคุณค่าใหม่เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับเจ้าตัวกล้วยนั่นเองนะครับสมมุตินะครับว่าพี่น้องเนี่ยได้ปลูกกล้วย นะครับแล้วก็พี่น้องเนี่ยทำคลิปออกมาเล่าให้ฟังว่าประโยชน์ของกล้วยเนี่ยมันเป็นอย่างไร นะแล้วก็พี่น้องก็ทำอีกคลิปหนึ่งเล่าให้คนดูฟังว่าสอนทำกล้วยบวชชีให้อร่อยเนี่ยทำอย่างไร นะคำถามผมนะครับก็คือว่า ระหว่างคลิปประโยชน์ของกล้วย กับคลิปสอนทำกล้วยบวชชี พี่น้องคิดว่าคลิปไหนเนี่ย1หรือ2ที่มีโอกาสจะมีคนดูมากกว่ากันพี่น้องลองพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม1หรือ2คลิปไหนมีโอกาสที่จะมีคนดูมากกว่ากัน นะครับนี่แหละครับผมเป็นการตอบเลยนะครับว่าถ้าเราเนี่ยนะครับเอาเจ้าตัวเนื้อหา มาจาก AI ตรงๆก็เปรียบได้กับว่าเราเอาเรื่องกล้วยตรงๆนั่นแหละมาเล่าให้คนดูฟังนะครับซึ่งผมคิดว่าเนี่ยมันไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรใหม่ เพราะเรื่องเกี่ยวกับกล้วยเนี่ยมันมีคนเล่าไปเยอะแยะมากมายแล้วนั่นเองนะครับผม นะทำไมเหรอเจ้าตัว YouTube ถึงต้องการเนื้อหาที่สร้างคุณค่าใหม่หน้านี้จะบอกเหตุผลนั่นเอง นะครับเพราะว่าถ้าเนื้อหาเนี่ยสร้างคุณค่าใหม่เช่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำกล้วยบดชี คนเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสดูคลิปนานมากยิ่งขึ้น พอดูคลิปนานแล้วนะครับผมโฆษณาพี่น้องเห็นไหมครับมันก็สามารถแทรกเข้าไปในคลิปเนี่ยได้เยอะมากขึ้น พอโฆษณาแทรกเข้าไปได้เยอะแล้ว เจ้าตัว Google ก็จะมีรายได้เพิ่มนั่นเองนะเรียกได้ว่าทำยังไงก็ได้ครับผมที่ คนดูนะครับยิ่งดูคลิปนานเนี่ย Google จะยิ่งชอบนะครับแล้วก็มีโอกาสนำส่งคลิปนี้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสจะได้ยอดวิวเพิ่มขึ้นด้วยเพราะดูคลิปนานโฆษณาก็ขึ้นเยอะแบบนี้ก็จะทำให้ระบบ Google เนี่ย มีโอกาสที่จะมีรายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับพี่น้องจะต้องถามผมแน่นอนนะครับว่าเอ๊ะอาจารย์ แล้วถ้าเป็นแนวเพลงจาก AI ล่ะ เราจะสร้างคุณค่าเพิ่มอย่างไร อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมแต่ก่อนที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมพี่น้องท่านไหนเนี่ยที่เรียกได้ว่าทำช่อง YouTube มาแล้วเนี่ยนะครับอาจจะเริ่มต้นไม่ถูกหรือว่าทำมาแล้วเนี่ยก็ไม่มีรายได้สักทีนะครับตอนนี้ผมมีโปรแกรมพี่เลี้ยงปั้นช่องอยู่นะครับผมเรียกได้ว่าจะช่วยแนะนำพี่น้องทุกอย่างในการที่จะทำให้พี่น้องนะครับมีรายได้จาก YouTube นั่นเองตั้งแต่ค้นหาตัวตนคิดคอนเทนต์อะไรเอ่ยจนสุดท้ายพี่น้องมีรายได้จาก YouTube นั่นเองนะครับผมรูปแบบการสอนนะครับก็คือผมก็จะมอบเจ้าตัวทั้ง e-book เอ่ยทั้งคอร์สเรียนออนไลน์เอ่ยนะครับให้กับพี่น้องไปศึกษาเรียกได้ว่าเป็นทีละบทเลยแล้วก็มีการพูดคุยปรึกษากันใน LINE เป็นการเรียนแบบ1ต่อ1เลยนะครับพี่น้องนะแล้วก็พี่น้องสามารถโทรมาคุยปรึกษาได้ด้วยนะตรงนี้ท่านไหนสนใจอย่างไรก็ทักมาได้ที่ LINE ที่ชื่อว่า @เสก YouTube นั่นเองนะครับผมนะต่อมาครับพอดีเนี่ยผมเนี่ยได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่ง นะแล้วน้องคนนี้เนี่ยครับเขาก็ไปเม้นถามว่า เอ๊ะเขาทำเพลงจาก AI อยู่ นะเขาทำแบบนี้เนี่ยมันจะผ่านกฎหรือว่าจะมีโอกาสเปิดสร้างรายได้ได้ไหม ซึ่งผมเข้าไปดูแล้วนะครับผมโอ้โหแบบนี้เนี่ยผมฟันธงเลยว่ามีโอกาสผ่านสูงนะครับน้องคนนี้นะครับผมก็ชื่อว่านาวินดา โกเดียนะครับผมชื่อช่องนะครับผมเข้าไปดูแล้วครับผมอันนี้เนี่ยเป็นคลิปตัวอย่างจากช่องของน้องของเขา นะครับก็คือเขาใช้เพลงจาก Suno เนี่ย ชื่อเพลงนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของขอต้อนรับสู่ร้านบนเรือ นะในเพลงก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าโอ้มีคนขึ้นมาบนเรือก็ยินดีต้อนรับด้วยอะไรอย่างไร แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือว่าในคลิปของน้องคนนี้นะครับผมเขาได้มีการที่จะวาดรูปนะเป็นคลิปแนวแอนิเมชันประกอบเพลง นะเรียกได้ว่าไม่ได้มีแต่รูปใดรูปหนึ่งอย่างเดียวทั้งคลิป แต่ในคลิปนี้เนี่ยโอ้โหเป็นวิดีโอแอนิเมชันที่ผมดูแล้วเนี่ยโอ้ น้องไม่ธรรมดานะในการที่จะมีความคิดสร้างสรรค์อะไรเติมลงไปแบบนี้นะครับซึ่งถ้าพี่น้องทำแบบนี้เมื่อไหร่ นะผมคิดว่าโอกาสจะเปิดสร้างรายได้เนี่ยด้วยเพลงจาก AI มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับผมแบบนี้ผมว่ามีโอกาสผ่านเยอะเลยนะ แต่ถ้าเป็นแบบเก่านะครับผมจากช่อง นี่ครับสัมผัสแห่งความรักใช่ไหมสัมผัสแห่งความหวัง นะครับแบบนี้เนี่ยคือทั้งคลิป มีรูปภาพแค่รูปเดียว นะแล้วก็ที่เหลือมีแต่เพลงจาก AI ล้วนๆเลยแบบนี้ผมว่าโอกาสที่จะผ่านกฎมันก็จะยากนั่นเองนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าการสร้างคุณค่าใหม่มันต้องเป็นแบบนี้ คือเราจะต้องสร้างอะไรเพิ่มลงไป นอกเหนือจากการที่คลิปเราเนี่ยทุกอย่างมาจาก AI ทั้งหมดแบบนั้นมีความเสี่ยงสูงแต่ถ้าเราทำอะไรเพิ่มเติมลงไปเช่นมีการทำคลิปทำแอนิเมชันวาดรูปพากย์เสียงพูดหน้ากล้องลงไปแบบนี้มีโอกาสผ่านเยอะกว่าแน่นอนนะครับผมนะเห็นไหมครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือพี่น้องหลายคนบอกว่าเอ๊ะจานแล้วน้องเขาทำไปแล้วเนี่ยจะมีรายได้ได้อย่างไร นะน้องเขาเนี่ยก็ไปสมัครในหน้า Shopee นะโดยที่ไม่ต้องมานั่งรอให้ผ่านกฎ YouTube ให้เมื่อยเลยนะไม่ต้องมามีหมื่นคนติดตามอะไรไม่ต้องเลยไปสมัครในหน้า Shopee ได้ทันทีแล้วก็ลิงก์ในหน้ามาวางที่คำอธิบายใต้วิดีโอแบบนี้เห็นไหมครับผม เสร็จแล้วถ้าคนคลิกอันนี้เสร็จปุ๊บไปซื้อชุดคริสต์มาสเมื่อไหร่น้องเขาก็จะได้เปอร์เซ็นต์ในหน้านั่นเองซึ่งตรงนี้พี่น้องท่านไหนนะครับยังทำไม่เป็นอย่างไรผมได้ทำคลิปสอนไว้อย่างละเอียดแล้วนะเรื่องของการสอนทำในหน้า Shopee มีรายได้ด้วย YouTube นั่นเองพี่น้องก็เข้าไปดูได้เลยจะได้มีรายได้จากการทำเพลงจาก AI นะครับผม นะนี่นะครับผมก็คือทั้งหมดนะครับที่ผมอยากจะแนะนำพี่น้องเพราะว่าไม่อยากให้พี่น้องเนี่ย ไปเสียเวลาทำนะแล้วก็บางครั้งเนี่ยทำแล้ว เสียเวลาไม่พอนะครับไม่มีรายได้อีกนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูได้เลยนะ ช่วงนี้นะครับผมเข้าใกล้เทศกาลปีใหม่คริสต์มาสเลยนะครับมีงานเลี้ยงเยอะแยะมากมายนะครับผมพอดีพี่สาวผมเนี่ยทำซาลาเปาแนว plant based นะครับเรียกได้ว่าอร่อยและก็ดีต่อสุขภาพด้วยเพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะครับผมนะสายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้หมดเลยพี่น้องสามารถซื้อไปนะครับในการที่จะไปเยี่ยมผู้ใหญ่ก็ได้เอาเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้หรือเอาไปจัดงานเลี้ยงได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมนะก็คือท่านไหนสั่งซื้อซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวนะซึ่งมีไส้โอ้โหทั้งฟักทองถั่วแดงเห็ดออรินจินะครับผมแอลมอนด์แมคคาเดเมียมีช็อกโกแลตด้วยนะครับสั่งซื้อกี่ลูกก็ได้ผมจะมอบอีบุ๊กสอนตัดต่อ CapCut ให้ฟรีมูลค่า 490 บาทเลยนะครับพี่น้องติดต่อพี่สาวผมได้เลยนะครับที่ไลน์ที่ชื่อว่าแอดแกลนมาล้วงนั่นเองตรงนี้นะครับผมติดต่อได้เลยนะส่งได้ทั่วประเทศไทยอร่อยเหมือนเดิมนะครับดีต่อสุขภาพด้วยนะ แล้วก็ต่อมาสุดท้ายครับผมก็คือพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะทำช่องอะไรดีนะหรือว่าทำช่องแล้วอย่างไรแต่ก็ไม่เติบโตไม่มีรายได้สักทีนะยืนงงในดงกล้วยมานานแล้วนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยปรึกษากับผมได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายที่ไลน์ที่ชื่อว่า @เสก YouTube ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ พี่น้องท่านไหนที่ไม่มั่นใจตัวเองอย่างไรครับผมจงมั่นใจในตัวเอง ไม่มีอะไรทำให้พ่ายแพ้ได้นอกจากการที่เราหยุดพยายาม นะครับถ้าวันนี้เราเหนื่อยวิ่งไม่ไหวเราก็เดินถ้าวันนี้เดินไม่ไหวเราก็คลานถ้าวันนี้คลานไม่ไหวเราก็เป็นการกระดึบเหมือนหนอนชาเขียวไปยังไงเราก็มีโอกาสถึงเป้าหมายแน่นอนครับนะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ยังไม่มีไมโครโฟนอย่างไรนะอันนี้เป็นไมค์ไร้สายที่ผมใช้มาตลอดเลยทุกคลิปของผมเนี่ยทำไมเสียงชัดจังจานเพราะว่าใช้ไมค์ตัวนี้ไมค์ J11 เป็นไมค์ไร้สายนะใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับใช้งานง่ายมากๆครับผมเอาตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตูดมือถือปุ๊บเปิดปุ๊บใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สัญญาณดีด้วยระยะห่างประมาณ5เมตรเสียงยังชัดอยู่เลยนะครับไม่ต้องกลัวเสียงรบกวนเลยนะตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เวลาชาร์จง่ายมากๆครับผมเสียบตูดเลยโบ๊ะเสียบกับ USB เสียบไปชาร์จเสร็จแล้วจบแล้วตัวนี้ J11 นั่นเองพี่น้องก็สามารถสั่งซื้อที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมพี่น้องดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอย่างไรก็สอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ผ่านกฎไม่มีรายได้อย่างไรก็ลองไปทำในหน้าของ Shopee ดูได้เลยนะแล้วผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับเราจะสู้ไปด้วยกันแล้วก็มีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับลงมือ เฮ็ด